วันนี้หนึ่งจะพาทุกคนนะครับไปเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและท่องเที่ยวเจ็ดคต-โป่งก้อนเส้านะครับใกล้บ้านขับรถไม่เกิน 150 กิโลก็ถึงแล้วนะครับหนึ่งเลือกเส้นทางนะครับจากหนองจอกเนี่ยไปทางเส้นทางคลอง 13นะครับขับตาม GPS ไปเลยนะครับล็อก GPS ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงแยกบ้านนาเนี่ยจะตรงไปทางตำบลปะขะนะครับเพื่อที่หนึ่งจะไปกินกะเพราหมูกรอบที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับนั่นก็เป็นร้านย่าของหนึ่งนั่นเองนะครับนอกจากร้านอาหารตามสั่งนะครับยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับป้าเอิญนะครับร้านเด่นร้านดังเจ้าเด็ดเจ้าเก่านะครับแยกบ้านนานะครับก็เปิดข้างๆกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นร้านของน้องย่าหนึ่งนั่นเองนะครับแวะกินข้าวร้านย่าสัก1ชั่วโมงนะครับก่อนจะออกเดินทางต่อไปที่ตำบลชะอมนะครับผ่านทางเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยบรรยากาศ2ข้างทางนะครับโคตรดีเลยนะครับรถไม่เยอะนะครับขับรถเล่นเหมือนอยู่บ้านนอกเลยนะครับเหมาะสำหรับการขับมอเตอร์ไซค์นะครับขับไปอีก30กิโลนะครับจากบ้านย่าหนึ่งเนี่ยก็ถึงที่หมายแล้วนะครับก็คือที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและท่องเที่ยวเจ็ดคต-โป่งก้อนเส้านั่นเองนะครับแวะกางเต็นท์นะครับและเอางานไปทำที่นั่นนะครับนั่งกินนั่งเมาส์กับพวกพี่ๆ ทำงานไปด้วยเปลี่ยนที่ทำงานไปอีก1วันนะครับไปถึงก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็เพราะว่าไปถึงก็เย็นแล้วนะครับไปถึงก็ 4-5 โมงแล้วนะครับเราออกจากบ้านเนี่ยบ่ายนะครับระยะทางไม่ไกลนะครับเผื่อใครอยากไปนะครับมีอินเทอร์เน็ตของ AIS ค่าย True นะครับไม่แน่ใจนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนที่ทำงานแบบนึงเนี่ยก็ตามไปได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับแวะไปกินกะเพราหมูกรอบร้านย่าหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็หมูกรอบเนี่ยก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันนะครับจบทริปนี้นะครับวิ่งไป229โลนะครับก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับขึ้นเตือนแล้ว